ตอนนี้ก็คือสีสันของน้องเพชรคฑาวุธกับมิโกครับผ่านพ้นกันไปเสียงดังๆเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งจ้า มิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับไทยรัฐแฟร์เสียงมาได้แล้ว
โอ้โหน่ารักที่สุด เอาอีกเหรอเนี่ย
เสียงอย่าเพิ่งหมดสิเสียงอย่าเพิ่งหมดเสียงอย่าเพิ่งหมด โอ้โห
ครับสวัสดีครับ
แม่แม่สนุกไหมแม่แม่สนุกไหม
นะฮะ
โอ
แล้ว
้มากกว่านี้
พวงมาลัยหมดแล้วเหรอ คือนักข่าวเขาก็รับได้นะพวงมาลัยนะ
เออ
ว่าอะไร นะเขาไม่ได้ว่าอะไรโอ้โหวันนี้สุดยอดจริงๆ
น้องเพชร วันนี้
One two โอเคครับ
เฮ้
อ่ะพี่ เบิร์ดรับหน่อย
ครับ อุ้ย
โอ้
นี่ไงเห็นไหมล่ะเรียกจนได้เลยครับ
ได้แหวน
เฮ้ย
อ่ะหนูอ่ะ
ไอ้ดอกมันแข็งได้ด้วยเฮ้ย
นะ
ได้ด้วย
ได้เหมือนกันเออ
เพชรรู้สึกยังไงบ้างกับการมาไทยรัฐแฟร์ครั้งนี้
แม่ก็น่ารัก พี่เบิร์ดไปรับก่อนอ่ะเดี๋ยวถามต่อรู้สึกไงบ้างคะลูก
ครับไม่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เดี๋ยวให้กรี๊ดกันก่อนดีกว่า
เออ FC เขาก็แน่นนะพี่เบิร์ดเนี่ย
แต่งงานเถิดน้อง
ปรากฏว่าลูกเนี่ยเขาอยู่ข้าง
โอ้ยเอาเหรอขอโทษจ้ะ
แซวแซวอ่ะเป็นไงบ้างเอ่ย
อ่ะ ลูกครับ ก็วันนี้ครับรู้สึกดีใจมากๆครับไม่ต้องบอกเลยว่าดีใจจริงๆดีใจอย่างเดียวเลยแล้วก็รู้สึก ขอบคุณทุกคนเลยที่มาให้กำลังใจไม่ใช่แค่น้องเพชรคนเดียวนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ดีอย่างนี้เว้ยเฮ้ย ดีอย่างนี้เขาท่าไว้เฮ้ย
เราก็ดีใจที่น้องเพชรมานะคะ ไปหมดเลยค่ะ
นี่แล้วเมนูไทยรัฐเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยเพชรชอบกินอะไร ได้เดินดูไหมยังเอ้าพูดมาหนึ่งอย่างเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามีหรือไม่มี
มีแน่นอนครับ ปังเต๋าไงครับนี่พี่ศิลปินในไงพี่โกแม่แม่น้องเพชรจ๋าน้องเพชรขอเสียงปรบมือให้พี่เต๋าภูสินหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้ยจริงๆเมื่อกี้ขนาดน้องเพชรร้องอยู่อ่ะคนยังไปมุงตรงนู้นกันเต็มเลย
เอามาขึ้นเวทีเหมือนกัน
น้องเพชรจะไม่มาแล้วกันเพราะไม่งั้นจะไม่มีใครสนใจน้องเพชรเลย
เอ็นดู โอ้นะคะแต่ว่าเอาละค่ะอยากให้น้องเพชรแบบเชิญหน่อยค่ะแม่ๆเผื่อพรุ่งนี้นะคะจะมาช็อปมาเที่ยวกันที่ไทยรัฐแฟร์ค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็แม่แม่น้องเพชรนะมาให้กำลังใจน้องเพชรแล้วก็รวมไปถึงพี่ๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะครับมาเที่ยวงานวันนี้คือบางทีวันนี้อาจจะแบบเห็นโพสต์เห็นสื่อโซเชียลว่าน้องเพชรมาใช่ไหมก็เลยมาให้กำลังใจน้องเพชรพรุ่งนี้นะครับยังมีอีกแล้วก็ยังสามารถมาได้อีกนะครับมาได้เลยนะครับตามคอนเซปต์เลยครับมากินนะครับมีของกินเยอะแยะมากมายหลากหลายชนิดนะครับแล้วก็มามูครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้มูกันด้วยน้องเพชรไปมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็
นี่ ขายของให้เราซะด้วยเก่งจริงๆเลยโอ้โห
ได้มาแล้วครับ3ตัว แต่ตรงนี้ต้องรอลุ้นอีกที
ใส่กระดาษให้พี่ด้วยนะเขียนใส่กระดาษให้พี่ด้วย
<laughs> กับละครโชว์ครับพรุ่งนี้ครับกับพี่เต๋าภูสินทร์ครับอย่าลืมนะจ๊ะเป็นรุ่นพี่อีกหนึ่งคนที่เคยเจอ
ค่ะ
น้องเพชรแล้วนะครับในรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับนี่ก็ น้องเพชรก็ ติดตามพี่เต๋าอยู่ครับส่วนพี่เต๋าไม่รู้จักน้องเพชรหรือเปล่านะ
แต่ต้อง
<laughs> นะครับ
บอกว่าวันนี้น้องสปิริตมากจริงๆน้องเพิ่งหายป่วยค่ะ
ใช่จริงๆมากเครียดมากเพราะว่าคือไม่รู้ว่ามันจะหายทันวันนี้ไหมคือ
น้องอุตส่าห์มาให้เลย
เรื่องสุขภาพอะครับหายแล้วเรื่อง ไข้หวัดแล้วกันหายแล้วว่า
ช่วงนี้ต้องระวังด้วย
ที่แบบที่มันต้องใช้คอใช้อะไรเงี้ยยังตรงนี้ยังไม่ 100% มันก็เลยเป็นกังวลตรงนี้แต่ว่าวันนี้ครับก็ เอาความสนุกมาทดแทนครับให้กับทุกๆคนได้มาสนุกด้วยกันก็รู้สึกพอใจในตัวเองครับแต่ไม่รู้จะพอใจพี่ๆทุกๆคนหรือเปล่าครับ
มือเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยได้ไหมล่ะโอ้นี่ขนาดเสียงไม่ร้อยนะในช่วงสุดท้ายเพชรฝากผลงานของตัวเองหน่อยเมื่อกี้ฝากไทยรัฐแฟร์แล้วฝากผลงานตัวเองหน่อยครับ
ครับก็อยากจะฝากติดตามครับละครเร็วๆนี้ ยังไม่บอกว่าชื่อเรื่องอะไรเพราะมีบางคนรู้แล้วคนที่ไม่รู้เราจะไม่บอกครับ
เออ
<laughs> สรุปแม่ๆไม่ดูครับเฮ้ย ไม่ได้นะจ๊ะแม่ๆต้องดูนะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันน้องเพชรจะโปรโมทให้ทางสื่อออนไลน์ครับ
ต้องดู ค่ะ
Facebook น้องเพชรเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องเพชรนะครับเดี๋ยวน้องเพชรจะมีซิงเกิลใหม่ที่ประพันธ์โดยพ่อครูสลาคุณวุฒิอีกแล้วครับเพลงนี้
โอ้โห
เดี๋ยวจะไปถ่าย MV ครับถ่าย MV วันที่ 11 นี้เอาพรุ่งนี้เลย คือ
เห็นไหมน้องคิวฮอตมากจริงๆพรุ่งนี้ไปถ่าย MV ใหม่อ่ะ
กระซิบบอกนิดหนึ่งว่าจริงๆน้องเพชรก็พยายามที่จะทำทุกๆผลงานที่น้องเพชรได้รับโอกาสนะครับให้ดีที่สุดเพื่อทุกๆคนเพราะว่าน้องเพชรได้กระซิบมานะจากพี่ภูมิกับนะครับจากทีมงานพรุ่งนี้ก็คือจะถ่ายตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันที่ 11 จนถึง 6 โมงเช้าของวันที่ 12 เพราะว่า
โอ้โห
วันเดียวให้เสร็จเพราะว่าคิวน้องเพชรได้แค่นั้นเดี๋ยววันที่ 12 13 14 น้องเพชรต้องมาถ่ายละครต่อ
โอ
ครับ
แจ็ค12
้
13 14พี่ก็แน่นนะ
ทำอะไรคะ
นั่งอยู่บ้านเลยอ่านข่าวเสร็จก็กลับบ้านไม่มีอะไรโอ้โหคิวเขาแน่นจริงๆ
โอ้นะคะแต่ว่าขอเสียงตบมือให้น้องเพชรคฑาวุธหน่อยค่ะ
มากครับขอบคุณมากจริง
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
สุดยอดจริงๆนะคะขอบคุณน้องด้วย
ครับที่ให้เกียรติกับไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ทางงาน
เลยค่ะ
อ่ะแล้วช่วงบ่ายมีอะไรให้กรี๊ดกันอีกไหม
ย้ำกัน